สวัสดีครับ สาระพันคลิปมาถึงเจาะคลิกร้อยสิบไอต่อนะครับ เป็นวงจรสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผม ใช้ไขควงจิ้มไล่ไฟให้ดูเลยนะครับ วงจรเท่าที่เปรียบเทียบกับ Sumo X นะครับคงจะเหมือนกันนะครับแต่สีสายไม่เหมือน นะครับ เท่าที่ดูนะครับการออกแบบ ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือรีเลย์สตาร์ทนะครับรีเลย์สตาร์ทก็จะต่อ แบตเตอรี่ออกจากขั้วบวกแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ไฟมีนะครับ ออกเส้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับแดงนะครับมาเข้ารีเลย์ แล้วออกแดงขาวนะครับ แล้วจิ้มแดงขาวดูนะครับไม่มีไฟ แดงขาวนี่ไปไหนครับไปต่อลง มอเตอร์สตาร์ทนะครับ นี่นะครับมอเตอร์สตาร์ท เส้นใหญ่นะครับเพราะว่ามอเตอร์สตาร์ทกินกระแสเยอะนะครับ มารอที่รีเลย์แล้วนะครับตอนนี้จิ้มไปที่แดงนะครับ อ่านะครับ แดงแดงเฉยๆนะครับ ยังไปที่แดงขาวไม่ได้นะครับรีเลย์ยังไม่ทำงานยังไม่พร้อมนะครับ ถ้าอยากตรวจสอบว่าทำไมรถสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เบื้องต้นเลยผมก็จะจิ้ม ลัดวงจรนี่นะครับ เส้นใหญ่นี่นะครับแดงขาวกับแดงนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนแสดงว่ามอเตอร์พร้อมทำงานนะครับแปลงถ่านไม่หมดนะครับ คุณไปหาตั้งนานนะครับสตาร์ทมือไม่ได้ เบื้องต้นเช็คปลายทางเลยนะครับ เอาแบบโหดๆเลยก็คือต่อตรงเลยนะครับ ต่อตรงดูสองเส้นนี้นะครับ ที่รีเลย์สตาร์ทไม่ว่าค่ายไหนรุ่นไหนนะครับ อาจจะได้ลัดย่นเวลานะครับ ไฟไปยังไงมายังไงนะครับ ฟิวมีฟิวสองตัวฟิวหลักแล้วก็ฟิวรองนะครับ main fuse sub fuse นะครับ ตอนนี้กุญแจปิดอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ ฟิวฟิวหลัก สิบห้า แอมป์นะครับ ใส่ สิบห้า แอมป์เพื่อให้ไฟที่มาจากแผ่นชาร์จเข้าไปชาร์จแบตได้นะครับ จะได้ไม่ขาดง่ายนะครับ สิบ แอมป์ก็จะทนกระแสได้น้อยลงนะครับ สายที่ต่อมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเส้นแดงนะครับ เส้นเล็กเส้นนี้นะครับ มาเข้าฟิวหลักก่อนที่จะไปใช้งานนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะครับ มาแล้วครับ แล้วถ้าฟิวไม่ขาด ก็ข้ามไปแล้วครับ ข้ามไป สีอะไรครับแดงขาวนะครับ อ่า แดงขาวไปไหน แดงขาวก็จะต่อไป ที่รีเลย์หลักด้วยนะครับ เพื่อจะ ไปใช้งานนะครับแต่ยังไปไม่ได้คำว่ารีเลย์นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยว ออกจากแดงขาวจะเป็นแดงเหลืองนี่แดงเหลืองนะครับอย่าบอดสีนะครับ ยังไม่ไปนะครับเดี๋ยวจิ้มดูมีไฟไหมไม่มีนะครับ ยังไปไม่ได้ ถ้าไปได้ก็คือ อ มีการสร้างสนามแม่เหล็กนะครับที่รีเลย์หลักนะครับ เพื่อจะดักไฟสัญญาณนะครับตอนนี้ดักไฟสัญญาณ บางทีเบรกสต็อปเบรกค้างหรืออะไรเนี่ยกรณีไม่มีแบตเตอรี่นะครับจำเป็นต้องมีรีเลย์หลักเข้ามาช่วยนะครับตัดไฟพวกนี้ออกก่อนเพื่อให้เครื่องยนต์สตาร์ทติด กรณีแบตเตอรี่ไม่มีสตาร์ทเท้าติดง่ายนะครับ สีดำมีไฟไหมยังไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดกุญแจนะครับ แล้วไปลง ground ที่ เส้นนี้ขาว ขาวดำหรือขาวน้ำเงินครับ มัน ขาวเยอะกว่านะครับ ไปลง ground ที่ อี ซี ยู นะครับเส้นนี้ อี ซี ยู ยังไม่ให้ลง ground ก็คือรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานไม่เมื่อไม่ทำงานก็ไฟก็ไม่สามารถที่จะ ข้ามจาก แดงขาวนะครับมาแดงเหลืองได้นะครับ อ พอเปิดกุญแจปุ๊บนะครับ ไฟก็จะวิ่งตรงไปที่ อี ซี ยู ด้วยนะครับเพราะว่า รุ่นนี้ สวิตช์กุญแจนะครับ เปิดเข้าแดงดำนะครับออกเป็นดำนะครับแดงดำก็คือต่อพ่วงอยู่ที่แผ่นชาร์จอย่างคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะครับ ที่แผ่นชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่มีนะครับ เห็นไหมครับแดงดำก็มีไฟ แดงขาวก็มีไฟนะครับ ออกจากแผ่นชาร์จนะครับแดงดำมานี่เลยนะครับสวิตช์กุญแจเพื่อจะข้ามไปดำนะครับ นี่นะครับ แดงดำ จิ้มดำนี่ยังข้ามไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะข้ามมาดำนะครับ เจอดำที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเปิดกุญแจนะครับ มาที่รีเลย์หลักก่อนนะครับเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเปิดกุญแจนะครับ อ่า อ่า มามารอลงกาวไม่ได้นะครับลงกาวได้ไหมถ้าลงกาวได้ อ่าแสดงว่าเส้นแดงเหลืองเส้นนี้ต้องมีไฟนะครับ ลองจิ้มดูครับ อ่าลงกาว อี ซี ยู ให้ลงกาวแล้วก็เส้นนี้มีไฟ รีเลย์ รีเลย์หลักนะครับต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าไฟข้ามมาเส้น แดงเหลืองไหมนะครับจากแดงขาว มาแดงเหลืองนะครับ พอออกจากรีเลย์หลักไปที่ไหนครับไปที่ฟิวส์รองนะครับ นี่คือฟิวส์รองนะครับ อ่ามาแล้วครับถ้าฟิวส์ไม่ขาดต้องข้ามมาเส้น อะไรครับเนี่ย ดำน้ำตาลนะครับ ไม่ใช่ดำล้วนนะครับดำน้ำตาลนะครับ อ่าข้ามไปแล้วนะครับ อ่าครับเนื่องจากว่าสีสายนะครับอาจจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกับซูมเอกนะครับ อ่าตัวนี้อาจจะเป็นดำล้วนหรือคือดำน้ำตาลนะครับ ไฟออกออกมาแล้วนะครับ ออกมามาที่รีเลย์สตาร์ทแล้วนะครับ แล้วออกเป็น คลิกนะครับตอนนี้คลิกร้อยสิบออกเป็นเหลืองเขียวนะครับ เหลืองเขียวนี้ไปไหนครับ เข้าไปใน อี ซี ยู นะครับ เข้าไปใน อี ซี ยู เหมือนในวงจรนี้นะครับ เข้าไปใน อี ซี ยู แต่ อี ซี ยู ก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับต้องให้องค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ เนี่ยไฟผ่านแล้วทำไมรีเลย์ยังไม่ทำงานนะครับ ก็เพราะว่า ต้องอาศัยองค์ประกอบอย่างอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการในความปลอดภัยนะครับ ก็มี กำเบรกนะครับ มีสวิตช์เบรก หน้าหลังสวิตช์ขาตั้งข้างแล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ให้ครบองค์ประกอบอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูวงจร คู่กันนะครับ ดูวงจรประกอบครับของ Zoom X คล้ายกันเนื่องจากไม่มีเอกสารของคลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ แต่น่าจะออกแบบคล้ายๆกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมก็ค้นหามาแบ่งปันนะครับสกูปปี้พวกนี้นะครับไม่เหมือนกันแต่ คงหนีกันไม่ไกลนะครับ ดูนะครับ สองสามองค์ประกอบโดยการควบคุมด้วย อี ซี ยู นะครับถึงจะสตาร์ทได้ไม่ใช่ต่อให้มันง่ายๆนะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ อของ อันนี้ Zoom X นะครับ แต่หลักการเดียวกันนะครับ เส้นใหญ่นะครับ มาที่รีเลย์สตาร์ทไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไปได้คือไปที่มอเตอร์มอเตอร์ลงกาวในตัวหมุนแน่นอน อ การเช็คมอเตอร์ก็คือต่อช็อตเลยนะครับ เส้นแดงกับแดงขาวเนี่ยเส้นใหญ่นะครับช็อตเลย ช็อตพอรู้นะครับว่ามอเตอร์แปลงฐานให้หมดอ่าโอเค องค์ประกอบที่จะดูดให้หน้า contact ติดกันนะครับ ก็คือ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แดงดำมานี่นะครับเปิดสวิตช์กุญแจออกเป็นดำนะครับ แล้วไปลง ground ที่ อี ซี ยู เห็นไหมครับ อีกเส้นหนึ่งเขาต่อย้อนมานี่นะครับต่อย้อนมานี่ดำนะครับ เข้ารีเลย์สตาร์ท เมื่อกี้ คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ สีสายเป็นเหลืองเขียวนะครับลง ground ที่ อี ซี ยู ซูม X เป็นดำเหลืองดำนะครับ ผิดแค่สีสายนะครับก็ดูหน้างานเอานะครับจำไม่หวาดไม่ไหวนะครับสีสาย นี่คือองค์ประกอบแรกนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บมันก็ทำงานแต่ว่าเข้าไปในกล่องอยังไม่พร้อมนะครับ องค์ประกอบที่สองที่จะทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ ก็คือ เมื่อเข้าไปในกล่องแล้วเข้าไปในวงจรนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ในกล่องเนี่ยครับ มอเตอร์ไม่หมุน รีเลย์นี้ยังไม่ทำงานนะครับแต่เข้าไปรอประมาณว่าเข้าไปรอนะครับ องค์ประกอบที่สองนะครับ ไฟมารีเลย์หลักนะครับสีสายอาจจะไม่ใช่เหลืองแดงนะครับอันนี้แดงเหลืองนะครับผ่านรีเลย์หลักมานะครับ อออกเป็นดำนะครับ ไปที่สวิตช์เบรกหน้าซ้ายขวาต่อขนานกันแบบนี้นะครับ ต่อเสร็จกำข้างไหนก็ได้กำพร้อมกันก็ได้นะครับถ้าสวิตช์ contact ไม่มีปัญหานะครับ ออกเป็น เขียวเหลืองนะครับ แล้วไป โดนตัดที่สวิตช์มือสวิตช์สตาร์ทนะครับแล้วไปลงกาวที่ เหลืองเขียวอันนี้เขียวเหลืองนะครับลงกาวที่ เหลืองเขียวใน อี ซี ยู นะครับ แต่สีสายหนึ่งร้อยสิบ ไอ อาจจะไม่เป็นอย่างนี้แต่วงจรเหมือนกันนะครับ อ องค์ประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับสามองค์ประกอบเลยนะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยนะครับใส่สวิตช์ขาตั้งข้างนะครับ สวิตช์ขาตั้งข้างคือ เขียวขาวลงกาวที่เขียวนะครับ แต่ว่าวงจรข้างใน อี ซี ยู เราไม่รู้นะครับแต่ว่าสามองค์ประกอบมีขาตั้งข้าง สวิตช์สตาร์ทสวิตช์ เบรกนะครับ รีเลย์หลักนะครับ เมื่อเรามา จัดการพวกนี้นะครับคุณก็ต้องกำเบรกนะครับไฟมาแล้วกำเบรกไฟมา กำเบรกแล้วสตาร์ทนะครับ ถ้าไม่กำเบรกไฟไม่มานะครับทำไว้เพื่อไม่ให้รถมันวิ่งนะครับกำเบรกไว้ เพราะว่ารถมันออโต้นะครับ เมื่อ องค์ประกอบตัวนี้ กำแล้วทำไมไม่กระดุกกระดิกลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับ สมมุติเอาขาตั้งขึ้นแล้ว กดสตาร์ทกำเบรกกดสตาร์ทนะครับ อองค์ประกอบ ครบนะครับ ทำให้ อี ซี ยู สั่งการนะครับอนุญาตให้เส้นนี้นะครับ ที่มาจากรีเลย์สตาร์ทเนี่ยลง ground ทำงานเกิดสนามแม่เหล็กนะครับดูด contact นี้ติด ไฟก็วิ่งผ่านเข้ามอเตอร์มอเตอร์สตาร์ทก็หมุนนั่นเองนะครับ ซับซ้อนนะครับซับซ้อนงงเลยนะครับ ยิ่งพูดยิ่งงงแต่ผมจะค้างวงจรให้เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับ สีสายอันนี้ก็เอาซูเมอร์เอ็กนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็เปรียบเทียบวงจรแล้วก็ดูสีสายหน้างานนะครับ ไม่มีเอกสารให้นะครับแต่ก็อยากแบ่งปันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ เจตนาไม่ได้หวังอะไรนะครับ ให้มัน ต่อเนื่องสำหรับเจาะคลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ปัญหาที่เจอก็ยังมีอีกนะครับ ในเรื่องของสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดนี่มันเกิดจากอะไรนะครับก็จะมีคลิป ต่อๆไปนะครับสำหรับเจาะคลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ตอนนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับงงตึ๊บ พอเป็นแนวทางนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่เจาะคลิกหน้านะครับคลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ